เอาละทุกคนกลับกันมาแล้วนะครับสำหรับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค สอง นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบ กันแล้วนะฮะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าเรื่องราวหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับเพราะว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยอีห้าวของเราเนี่ยฮะก็สามารถพิชิตใจนะฮะน้องปิงปิงนะฮะหรือว่าจักรพรรดิแมงป่องหยกเหมันได้เป็นที่เรียบร้อยทุกคนอันนี้ก็ต้องบอกว่ากราวใจพี่เทียนเมิ่งสุดๆนะฮะที่จะได้น้องปิงปิงเนี่ยมาอยู่ในก็เรียกว่าสติดวงจิตของตัวอีห้าวด้วยกันนะฮะทุกคนเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะฮะพลังของอีห้าวเนี่ยก็น่าจะแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคนแล้วเปิดภาคเรียนไปเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเพื่อนๆเตรียมว้าวได้เลยทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นนะฮะไม่เสียเวลาดีกว่าทุกคนยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อใน อี พี ยี่สิบ พร้อมกันเลยดีกว่าครับ มาทุกคนพร้อม
ตอนที่ยี่สิบ
ตอนที่ยี่สิบ มาละ เท่เนาะ
ข้าทำสำเร็จ
เท่มาก เหมือนถังซานเลยอะ feel feel เลยอะ แต่นี้เป็นแบบแมงป่องไง
ไม่ใช่แค่นี้นะ ระหว่างที่ปิงปิงผสานร่างกับเจ้า ได้ยืมพลังปราณแท้ข้าหนุนให้พลังตบะบรรลุสี่แสนปี ดังนั้นวงแหวนวิญญาณเจ้าไม่ใช่สามแสนเก้าหมื่นปี แต่เป็นสี่แสนปี
อู้ บัฟไปอีก
พี่เทียนเมิ่งขอบคุณครับ
มาเป็นอย่างเนาะ
จักรพรรดิเหมันล่ะ
ข้าอยู่นี่ ข้าเสียพลังวิญญาณไปเยอะตอนประสานกับร่างกายเจ้า
มา
ตอนนี้ค่อนข้างอ่อนแอ ฟังนะอุ๋ยเฮา ข้าเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณเจ้าแล้ว พลังของข้าเจ้าเอาไปใช้ได้ เพราะงั้นเจ้าต้องจำสี่ทักษะวิญญาณที่ข้ามอบไว้ให้ดี
สี่ทักษะวิญญาณเหรอ
สี่ทักษะวิญญาณ
สองทักษะเป็นของวงแหวน อาวแห่งจักรพรรดิเหมันใช้โจมตีหลัก จักรพรรดินีเหมันสถิตใช้ป้องกัน อีกสองทักษะเป็นของกระดูกวิญญาณ นั่นคือทักษะวิญญาณเขตแดนแดนแข็งนิรันดร์ ทักษะโจมตีแกร่งที่สุดคือจักรพรรดินีเหมันพลันพิโรธ ทั้งหมดคือทักษะน้ำแข็งชั้นยอด
โอ
ในบรร้ดาทักษะวิญญาณน้ำแข็ง
โอ้ย
ไม่มีใครต่อกรเจ้าได้
จำยากจังแต่ว่ากระดูกวิญญาณสวยชอบแค่นี้
ไม่มีใครสู้ได้ แกร่งกว่าทักษะล้านปีของพี่เทียนเมิ่งเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาก็แค่พลังตบะสูงเฉยๆน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่พลังการต่อสู้กระจอกกว่าข้าเยอะ
ไว้หน้าพี่มันก็ได้
วิญญาณยุทธเนตรวิญญาณเป็นสายพลังจิต
เท่จัง
เน้นช่วยเหลือควบคุม แต่วิญญาณยุทธแมงป่องหยกเหมันเป็นวิญญาณยุทธสายโจมตีชั้นยอด แต่พลังจิตของมันก็แข็งแกร่งจริงๆนั่นแหละ อ้าเอาล่ะข้าจะเข้าสู่นิทราแล้วไปพิจารณาทักษะวิญญาณทั้งสี่ที่ข้าให้ซะให้รู้แจ้ง
นะไปศึกษาเอานะจ๊ะ ปิงปิงกล่าว
พี่เทียนเมิ่ง กับอีหลายเคอซื้อแสนลึกลับ ในผู้พลังจิตข้ารวมได้โต๊ะหนึ่งเลย
พูดเป็นโต๊ะจีนเลย ถึงเจ้าจะมีจักรพรรดิแมงป่องหยกเหมันเป็นวิญญาณยุทธที่สองแต่วิญญาณยุทธที่หนึ่งของเจ้ายังขาดวงแหวนที่สองอยู่
อาจารย์โจบอกว่าถ้ามีวงแหวนที่สองเทอมหน้าก็ไม่ต้องไปเรียน
ไม่ใช่วงแหวนที่สอง
จะมีสองวิญญาณยุทธแต่ทั้งสองวิญญาณยุทธต่างก็มีวงแหวนเดียว
เข้าใจผิดเข้าใจผิด
มีสัตว์วิญญาณมา คุณสมบัติมันเหมาะกับเนตรวิญญาณมาก
เอาล่ะ
นี่มันพยัคฆ์ขาว พลังตบะสูงมาก
ลองเหรอ จะได้ลองพลังเหรอ
นี่
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์
นักเรียนทุกคนพิธีเปิดภาคเรียนจะจัดขึ้นเวลาแปดโมงเช้าพรุ่งนี้ ประกาศอีกครั้ง
สายแล้วสายแล้วข้าสายแล้วบอกไปแล้วว่าจะกลับมาก่อนแต่กลับมาวันสุดท้ายซะนี่
นั่นไง
ยอมใจลูกค้าก็จะดี
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นกกนด้วย
อีเฮ้ากลับมายังไป
ท่านผู้เฒ่าสวัสดีครับ
เอาท่านผู้เฒ่า
เออเออ พ่ออีเฮ้าข้ากลับ มาแล้ว
ยังไม่มาไง
อะไรนะอุยเฮ้ายังไม่มาเหรอ
ป่านนี้เรายังไม่กลับมาเขาต้องไปล่าสัตว์วิญญาณแน่ แต่เขาไม่มีทักษะวิญญาณโจมตี ถ้าเจออันตราย
เจ้าเด็กนั่นไปล่าวงแหวน
ใจไม่ดี
แต่ไม่ให้อาจารย์สายวิญญาณยุทธกับสาขาอาวุธช่วยเหลือ หรือว่าสำนักถัง
ข้าจะไปหาพี่ไปกับเสี่ยวยา
ไม่เห็นนะข้าไม่เห็นเลย
อ้าว ใจมันไม่ดีอะเนาะ หวังตรง เดี๋ยวนะดนตรีคู่รักมากเลยนะเนี่ย
เจ้าดื้อแล้วทำไมยังไม่กลับมา ไปล่าสัตว์วิญญาณคนเดียวทำไมถึงไม่บอกข้า
อืม ฟ้องแล้วนะ เฮ้ย ไม่ใช่เปิดมาแล้วนอนอยู่แล้วหรอ เอา เหมือนเล่น เอ็ม วี เลยอะ ฟังตรงอะ เอ็ม วี มาก เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำเปิดฝักบัวใส่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วล่ะ ข้าตายแล้วเออ เออ เออ หวังตงอรุณสวัสดิ์ เอ้ย
โกรธ โกรธ
หัววีเฮา จะชั่วไอ้กลับมาแล้วเหรอ
หวังตงร้องไห้ทำไมอ่ะ
รู้ไหมว่าทุกคนเป็นห่วงแค่ไหน
เอ็นดูอ่ะ
นึกว่าเจ้าถูกสัตว์วิญญาณกินไปแล้ว
เออ
ทำไมต้องโกหกเราด้วยโกหกว่าไปล่าสัตว์วิญญาณกับอาจารย์ แล้วทำไมถึงไปคนเดียว
กอดดิกอด
ข้าจะอธิบายให้ฟังอยู่พอดี
เพื่อนหน่อย
ไม่ได้เจอกัน
หัววีเฮากลับมาได้แล้วเหรอ
อาจารย์ ข้าผิดไปแล้ว
ว่ามาเกิดอะไรขึ้นกันแน่
พระแม่ลงแล้ว
เพราะวิญญาณยุทธแตกสลาย
อะไรนะ
อาจารย์โจท่านเคยพูดในคาบเรียนถ้ามีวิญญาณยุทธบกพร่องและฝืนฝึกทั้งที่มีพลังวิญญาณน้อย ก็มีโอกาสแตกสลาย และเมื่อแตกสลาย เบาสุดคือสูญสิ้นพลังหนักสุดคือเสียชีวิต
อืม
วีเฮา หรือว่าเจ้าก็
ครับ พี่เทียนเมิ่ง บทที่ท่านแต่งให้ข้าพูดมันฟังขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
เอ้า
นี่แน่บอกให้พูดยังไงก็พูดไปเถอะไม่งั้นความจริงหลุดโลกจะทำให้หัวใจวายตายกันหมด
ตอนใกล้ปิดเทอมเทอมที่แล้ว วิญญาณยุทธเนตรวิญญาณ บางครั้งทำจิตข้าเลื่อนลอยวิญญาณยุทธมีลางแตกสลายก่อนปิดเรียนสองสามวันก่อนข้ารู้สึกชัดขึ้นเรื่อยๆแต่อาจารย์โจเคยพูดว่าวิญญาณยุทธที่แตกสลายไม่อาจฟื้นฟูราชทินานามก็ทำไม่ได้ข้าไม่อยากให้เป็นห่วงก็เลยหาที่เงียบๆเพื่อทำใจนะครับ
อืม
เหลวไหล
หาที่ทำใจ
แล้วไงต่อ
ข้าจึงออกนอกโรงเรียนเดินทางขึ้นเหนืออย่างไร้จุดหมายข้าไปถึงจุดหนึ่งซึ่งหนาวมากหนาวจนตัวแข็งไปหมดเลยข้าหลับอยู่กลางหิมะนานมาก
ละคร
คิดว่าข้าคงไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว รู้สึกเหมือนกำลังฝันอยู่นานแสนนาน แต่พอตื่นวิญญาณยุทธเนตรวิญญาณก็กลับมาเป็นปกติ เขาลางการแตกสลายก็หายไป
อืม
ฮะ
หืม
เออ พอออกมาจากกองหิมะได้
มันน่าเชื่อไหมเนี่ย
ก็พบว่าร่างกายข้ามีพลังเพิ่มขึ้น และบนพื้นใกล้ๆข้ามีร่างสีหยกขาวโปร่งใสของแมงป่องยักษ์หางมรกตอยู่ ถึงมันตายไปแล้ว แต่ข้ารู้สึกถึงความแข็งแกร่งของมัน
ฮะ
อืม
แมงป่องหยกเหมัน
แมงป่องหยกเหมันเหรอ
ข้าจึงลองใช้พลังนี้ในร่างกาย สุดท้าย
ฮะ
เฮ้ยหนาว
เพราะงั้น แมงป่องหยกเหมันเลยเป็นวงแหวนที่สองเหรอ
วงแหวนวิญญาณพันปี
วงแหวนวิญญาณพันปีเหรอ
นะ นะ มันก็คือวงแหวนแล้วเนาะ เข้าใจผิดเข้าใจถูกอยู่เลย
เฮ้ย
ที่นะ
ไม่ใช่แต่เป็นวิญญาณยุทธที่สอง
วิญญาณ
วิญญาณยุทธ
วิญญาณยุทธ
ยุทธคู่
คู่เหรอ
คู่
เหรอ
อ่า
วิญญาณยุทธที่สอง
มีเรื่องดีๆขนาดนี้ บังเอิญได้เจอด้วยเหรอ
เออ
บังเอิญ บังเอิญเกิด
พี่เทียนมั่ง วงแหวนสี่แสนปีของจักรพรรดิเหมันจะไม่ถูกมองออกแน่นะ เออ
แน่อยู่แล้ว ดูถูกวิชาของเผ่าพันธุ์หนอนไหมน้ำแข็งไปหน่อยนะ ที่นี่ก็คือแดนเหนือมีพยัคฆ์ขาวที่ไหนนั่นเป็นภาพที่หนอนไหมน้ำแข็งใช้พลังจิตเลียนแบบ
หนอนไหมน้ำแข็งเหรอ
หนอนไหมน้ำแข็งพันปีเผ่าพันธุ์เดียวกับพี่
เอ้า
พลังเลียนแบบน่ะที่ระดับบรรพบุรุษเลยนะจ๊ะ
น่ารักเชียว
วีเฮามันคือวงแหวนที่สองของเนตรวิญญาณหลังดูดซับวงแหวนวิญญาณเจ้าจะได้ทักษะการเลียนแบบของมัน
เฮ้ย
แมงป่องหยกเหมันจริงเหรอ
ครับ
คือข้าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น หลังได้ครองพลังนี้ก็มีวิญญาณยุทธเพิ่มมา
ฮะ เออ
วิญญาณยุทธคู่ไปอีกเอาสิ
เป็นไปได้แค่อย่างเดียว คือตอนที่เจ้าสลบอยู่แมงป่องหยกเหมันตัวที่ใกล้หมดอายุไขเปลี่ยนตัวเองให้เป็นวิญญาณยุทธแล้วผสานเข้าร่างเจ้า เพียงแต่สัตว์วิญญาณพันปีทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์มีข้อมูลแมงป่องหยกเหมันน้อยมาก
อย่ามองข้า
ไม่แน่ว่าสัตว์วิญญาณหายากเช่นนี้อาจมีพลังแปรสภาพเป็นวิญญาณยุทธ
เออ
อ๋อมนุษย์นี่สุดยอดจริงๆจากเรื่องราวที่มีแค่ครึ่งครึ่งกลางๆก็เดาเรื่องจริงถูกตั้งเจ็ดแปดส่วน
อืม
อาจารย์ ข้าต้องทำยังไงต่อ
ในเมื่อเจ้าโชคดีเช่นนี้ก็ตั้งใจฝึกให้ดี วิญญาณยุทธแมงป่องหยกเหมันเป็นวิญญาณยุทธสายโจมตีระดับสูงสุดในบรรดาสายน้ำแข็งเป็นประโยชน์ต่อเจ้ามากแต่ในตอนนี้ต้องเน้นที่เนตรวิญญาณวิญญาณยุทธที่หนึ่ง
ตัวท็อปเลยนะ
อย่าเพิ่งเสริมวงแหวนที่สองให้วิญญาณยุทธแมงป่องหยกเหมัน
ครับอาจารย์
โอเค เอาเนตรวิญญาณก่อน
โอ้สราวเลย
เออ
เออ
ชักหิว
ไปกินข้าวเถอะปะ
ขอตัวค่ะ
ขอตัวครับอาจารย์
ขอตัวครับอาจารย์
อาจารย์
โอ้ยังไงก็แบบ feel แม่เนาะ
แต่ยังไงก็ต้องเลี้ยงข้าวไถ่โทษเราหนึ่งอาทิตย์
จะโกรธลงได้ยังไงนะ
ใช่ห้ามหายแม้แต่วันเดียว
ได้ได้ได้
โล่งใจเลยจ้าอาจารย์โจ
ปลอดภัยกลับมาก็ดีแล้ว
ครัวสตรีอย่างเรา
ข้าวโรงอาหารที่เขาแกงป้าติ๋มอร่อย
อิ่มมากเลยไปป้อยเราไปกันเถอะ
เมนู
จุยเฮากลับมาสักทีนะ
อาจารย์เซียวยา ศิษย์พี่ป้าย
ศิษย์พี่เป้ย
กลับมาก็ดีแล้ว
เฮ้ยเล่าเลย เจ้าหายไปทำอะไรมาบ้าง
เออ อาจารย์เซียวยา ขอข้ากินข้าวอิ่มก่อนแล้วค่อยเล่านะ
เลี้ยงข้าวหน่อย
แล้วเสี่ยวยาศิษย์น้องเล็กหิวแย่แล้วเราต้องไปเรียนเหมือนกัน ไว้คุยกันตอนเย็น
ถ้าเอา
เหมือนช่วงแรกจะยังแบบไม่ค่อยได้แบบ เรียกว่าอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่เนาะ
จะกินหมดเหรอ
กับรุ่นพี่
หัวหน้าห้องเลี้ยงทั้งทีข้าก็ต้องกินให้สะใจสิ
กินเยอะๆเลยนะ
อรุณสวัสดิ์
มื้อนี้ก็กินสนำใจเลย ขอบคุณนะหัวหน้า
เซียวเซียวนี่ไม่ถึงว่าเจ้าจะกินเก่งขนาดนี้
นะ
เฮ้ย โจทย์เก่า
อ๋อ นั่นหัวหวีห้าวไม่ใช่เหรอทำไมยังอยู่ที่นี่อีก ไม่รู้เหรอว่าถ้ามาไม่ทันพิธีเปิดเรียนจะถูกไล่ออกนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าล่ะ
ไร้สาระ
ต้องเกี่ยวกับข้าอยู่แล้ว ในฐานะส่วนหนึ่งของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ย่อมต้องช่วยรักษากฎของโรงเรียนรีบไสหัวออกไปซะ
อาจารย์โจชอบอวดว่าตัวเองเที่ยงธรรมไม่ใช่เหรอ วันแรกก็มาสายนายต้องลงโทษตามกฎแน่ๆใช่ไหม
นี่ตัวอะไรกันถ้าเจ้าสองคนไม่อาศัยฐานะศิษย์สายตรงคงออกไปนานแล้ว
ตัวอะไรกันวะ
วอนตาย
โอ้ เดี๋ยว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 
เหมือน
พื้นโรงอาหารแตก
สามวงแหวนแล้วพลังการต่อสู้สูสีกับหัวปิง
ระวัง
อืมเอาไป กระถาง เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนหลอกมาตีกันตรงนี้ทำไม
กระถางสั่นสะเทือน
วอนตายเสนอหน้าเข้ามาเองอย่าโทษที่ข้าไม่ยั้งมือ
ไม่ต้องโกงต้องกินมาแล้ว
จะกินเหรอไป
เซียวเซียวเป็นไงบ้าง
กระถางร้าวเลย
พลังของไต้หัวปินเพิ่มขึ้นกว่าตอนทดสอบเด็กใหม่เยอะมาก เจ้าหัวหวี
อะไรมาวะ
แค่ชอบเล่นลูกไม้เท่านั้น แต่ร่างกายอ่อนแอจนน่าสมเพช เฮ้ยสกัดพลังข้าได้
น่า
ไม่มีทาง ไม่ได้ใช้วิญญาณยุทธเขาสกัดด้วยมือเปล่าได้ยังไง
และกำลังของหัวหน้าเพิ่มขึ้นเยอะเลยเป็นเพราะการตื่นรู้ของวิญญาณยุทธคู่หรือเปล่า
พวกหวีเฮา
ตาสองสี
ใกล้ถึงการทดสอบเลื่อนชั้นแล้วเจ้ากล้านั้นประลองหรือเปล่า
อ่ะทุกคนจบไปแล้วนะครับสำหรับใน อี พี ยี่สิบ นั่นเองนะฮะก็โอ้โหต้องบอกว่าการกลับมาที่โรงเรียนของอีห้าวในครั้งนี้นะฮะมาถึงก็เริ่มสร้างเรื่องเลยทุกคนด้วยความที่ตัวคุณพี่เทียนเมิ่งของเราเนี่ยฮะไม่อยากให้ตัวอีห้าวเนี่ยเล่าความจริงทั้งหมดนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะก็เลยต้องสร้างสตอรี่ทำให้อีห้าวเนี่ยโอ้โหดูรันทดมากๆแล้วก็แบบบังเอิญไปเจอนู่นนี่นะฮะก็เนี่ยกลายเป็นอย่างที่ได้เล่าให้อาจารย์โจฟังนะฮะทุกคนแต่ก็อ่ะอาจารย์ก็คงทำอะไรไม่ได้เนาะนอกจากอ่ะลูกศิษย์ว่าไงก็ต้องเชื่อตามนั้นนะฮะแต่ก็โล่งใจแหละที่อีห้าวเนี่ยสามารถกลับมาทันตอนโรงเรียนเปิดภาคเรียนนะทุกคนแต่ว่าการมาในวันแรกเนี่ยก็มีปัญหาเลยทุกคนเพราะว่าแก๊งของใต้หัวปินเนี่ยเริ่มมาหาเรื่องแล้วทุกคนดูสิแค่แบบมากินข้าวกันมื้อแรกเนี่ยอยู่ๆก็แบบสาดพลังใส่กันสุดๆนะฮะทุกคนแต่ดูครั้งนี้เนี่ยตัวใต้หัวปินเองจะแอบอึ้งกับพลังของอีห้าวเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่แบบปากระถางนะฮะใส่อีห้าวแล้วอีห้าวเนี่ยใช้มือเปล่ารับนะทุกคนอันนี้ก็ เหมือนจะต้องแอบคิดแหละว่าอีห้าวเนี่ยไปทำอะไรมาทำไมสามารถรับพลังเขาถึงได้ขนาดนี้นะฮะทุกคนเชื่อเลยว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยได้ตีกันอีกรอบแน่นอนเพราะว่ามีการบอกแล้วนะว่าถ้าเกิดว่าเลื่อนระดับชั้นเนี่ยจะต้องแบบทดสอบกันอีกรอบหนึ่งนะฮะยังไงเดี๋ยวเราได้ดูฉากต่อสู้มันๆของคู่นี้อีกรอบหนึ่งแน่นอนทุกคน แต่ว่าตอนนี้จบเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราตามไปรับชมกันต่อดีกว่านะฮะว่า อี พี ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับแล้วก็การเลื่อนชั้นนะฮะของเรานักเรียนเนี่ยจะมีอะไรสนุกๆให้เราดูบ้างนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในคลิปต่อไปเลยดีกว่าครับ